สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ วันนี้ก็จะมากับคลิปรีวิวอาหารอีกแล้วนะคะ คราวที่แล้วบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีคน เอ่อ ถ้าเกิดว่ามีคนกดไลค์อะค่ะ ก็จะทำ <laughs> ปรากฏว่าไม่มีคนกดไลค์เลย แต่ก็ยังอยากจะทำเพราะว่าชอบ <laughs> วันนี้เรา แต่จริงๆอะ ชอบเริ่มแบบชอบ ชอบทำ YouTube มาก มาก มากยิ่งขึ้นว่างั้นเถอะ ไม่ ไม่ ไม่อยากจะทำเฉพาะเรื่องดอกไม้ที่ตัวเองชอบแล้วนะ แต่ว่าอยากจะทำเรื่องอื่นบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะมานั่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรทำก็นั่งกินไปด้วยเนาะ แล้วก็คุยไปด้วย อันนี้ <laughs> อันนี้จะมารีวิวกล้วย เอ้ย ลืมให้ดูยี่ห้อ อย่าว่ารีวิวเลยนะ กินไปคุยไปแล้วกันนะ นะคะ กล้วยอบเล็บมือนาง ตาสีกา ซื้อมาจากเซเว่น สิบห้าบาท อร่อยมาก เอาจริงๆ วราภรณ์อร่อยทุกอย่าง เพราะว่าชอบกล้วย อันนี้ วันนี้ซื้อมาสามอย่างนะ จริงๆไม่ได้ซื้อมาเพื่อการโฆษณาแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่า ชอบกิน ชอบกินกล้วยนะคะ ชอบกินจนกระทั่ง ตากไว้กินเอง <laughs> มีตากไว้กินเองด้วยนะ ไม่ธรรมดา ของตัวเองอร่อยไหม อร่อยค่ะ นี่ อันที่เห็นอยู่ในจานนี่คือของตัวเองค่ะ กิน กิน กินจะจะเบิดแล้ว ตอนแรกเต็ม เต็มจาน ก็แบ่งใส่ถุงอย่างนี้นะคะ ขายด้วยนะ กิโลละร้อยค่ะ อันนี้ตากธรรมชาติ ตาก ตากแบบ เอ่อ กล้วยสุกงอมนะคะ แล้วก็ตากนะคะ เป็นแท่ง ลักษณะจะเป็นแท่งอย่างนี้ ถุงละ เอ้ย เอ่อ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทค่ะ โฆษณาขายของตัวเองไปด้วยเห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปพึ่งพาโฆษณา <laughs> เพราะว่าถ้าจะหาคนดู ถ้าจะหาคนดูแต่ละวันนี้ก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วนะคะ ส่วนรสชาติเป็นยังไงนั้นบอกเลย อร่อย อร่อยมาก กล้วยตากที่เราซื้อมา ดู ดูความฉ่ำของกล้วยตากที่เราซื้อมาค่ะ ฉ่ำมาก ดู ฉ่ำจริงๆค่ะ แล้วก็หวาน หอม แซ่บนัว อร่อยมาก ไม่ใช่แซ่บอร่อย หวานหอมกลมกล่อมนะคะ ส่วนกล้วยของเรานั้นดูค่ะ นี่ ก็จะมีความฉ่ำนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อันนี้กล้วยของวราภรณ์ อันนี้ก็คือกล้วยน้ำว้าบ้านเราเนาะ หวานเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นกล้วยอบเล็บมือนาง อันนี้เป็นกล้วยตากนะคะ กล้วยตากของวราภรณ์ นี่เป็นกล้วยอบเล็บมือนางตาสีกา ซื้อมาจากเซเว่น สิบห้าบาท ได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ดลูกกับที่กินเข้าไป เจ็ดลูก เอ่อ น้ำหนักนะคะ สี่สิบกรัม สิบห้าบาท อร่อย คุณพระคุณเจ้ามันอร่อยมาก อันนี้ เพชรรัตน์ อันนี้เป็นผู้แทนจำหน่ายเพชรรัตน์นะ พี พี บานาน่า กล้วยตากจากอำเภอบางกระทุ่ม วันนี้ซื้อมาสามอย่างนะคะ อันนี้กินประจำนะคะ ยี่ห้อนี้กินประจำ กล้วยตากอบน้ำผึ้งกระทุ่มแบน เอ้ยบางกระทุ่ม <laughs> เรียกผิด ผลิตโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดแม่ตะเพียนการเกษตร อันนี้อร่อยหวานฉ่ำ หลายๆคนก็น่าจะลองแล้วเนาะ สี่สิบบาทจากเซเว่นเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้วราพรยังไม่เคยลอง เดี๋ยวลองกันนะชอบอะ ไม่มีคนกดไลค์ให้หรอกนะ ไอ้ทำไอ้รีวิวอาหารเนี่ย <laughs> อยากทำเอง ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็กราบขอบพระคุณนะคะ เอ่อ ท่านที่กด Subscribe ทั้งหมดก็ หกร้อย วันนี้ หกร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะคะ ที่ดูล่าสุด ดีใจมาก ภูมิใจมาก ขอบคุณค่ะ บางคลิปก็ ไม่มีคนดูเลย มีคนดูอยู่สิบกว่าคน แต่ก็ชอบนะคะ อยากทำ มีความสุข มีความสุขกับต้นไม้ มีความสุขกับต้นไม้ค่ะ ก็จะเห็นว่าต้นไม้ดอกไม้ของวราภรณ์นะคะ ก็จะวนๆเวียนๆอยู่แค่นั้น ถูกต้องค่ะ เพราะมีอยู่แค่นั้น สวนไม่ใหญ่มาก แต่ก็มีความสุข แล้วก็ คลิปที่ถ่ายไปก็คือมันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราจริงๆค่ะ มันเป็นประสบการณ์ มันเป็น อะไรที่เราทำเองปลูกเอง แล้วมันก็เกิดขึ้นกับเราจริงๆ ฉ่ำมาก เมื่อเทียบกับของเราแล้ว <laughs> คนละสีเลย อืม กล้วยตากจากอำเภอ บางกระทุ่ม เราพัฒนาการผลิตด้วยกล้วยกล้วยตาก เราพัฒนาการผลิตกล้วยตากแบบดั้งเดิม ด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัยภายใต้ระบบผลิต เอ่อ นั่นแหละค่ะ อ๋อ เขาตากอยู่ในโรงเรือน สามารถควบคุมอุณหภูมิความชื้นและระยะเวลาการตากทำให้กล้วยตากที่มีคุณภาพมีขนาดใหญ่สีสวยน่ารับประทาน บือ ส่วนประกอบ ingredient กล้วยน้ำว้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่เขามีรูปโรงโรงเรือนให้ด้วยนะคะ อืม หวาน อืม แต่ให้ เล็บมือนางแล้วกันนะคะ ชนะวันนี้ แล้วก็ของตัวเอง ส่วนคนนี้ก็หวานอร่อยนะคะ แต่ว่า อืม ยังไม่ใช่รสที่วราพรต้องการ ก็คืออยากกินอะไรที่มัน ไม่ฉ่ำขนาดเนี้ย เอาเป็น แห้งลงมานิดนึงเนาะ เราชอบแบบนั้น แต่ถามว่าอร่อยไหม อร่อยค่ะ แต่ว่ารสชาติของวราพรจะเป็นอันนี้ อันนี้จะฉ่ำขึ้นมา แต่ความหวานก็พอๆกันนะคะ <laughs> ชอบไหม ชอบ แต่ถ้าให้เลือกนะคะ ชอบของตัวเองที่สุด <laughs> เพราะว่า ตอนนี้ มันไม่หวานมาก ไม่หวานเท่าคนอื่น แต่คนอื่นฉ่ำ เนื้อฉ่ำนะ <laughs> พูดมาจะสิบนาทีหาสาระไม่ได้เลย จะมีคนด่าไหมถ้าจะบอกว่า วันนี้ก็ พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อร่อย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>